อย่าลืมกดติดตามตรงที่วงให้นะครับ เพื่อจะได้ชมคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางเราได้สร้างขึ้นขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างติ๊กครับวันนี้นะครับ เรามาบอกนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ตัวยกตีนผีด้านหลังนี่ครับ เห็นไหมครับ ปัญหานี้เจอบ่อยนะครับ ครับเกือบทุกเจ้าเลยนะครับ คือเรายกแล้วนะครับตีนผีต่ำนะครับตีนผีตัวนี้จะต่ำนะครับ ยกแล้วตีนผีตัวนี้ต่ำนะครับ เห็นไหมครับ เรายกตรงนี้ขึ้นแล้วตีนผีตัวนี้ต่ำนะครับ เราจะมาบอกวิธีแก้ไขและแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราเริ่มจากนะครับ เริ่มมาเลยครับผม ถอดน็อตครับถอดน็อตฝาหน้านะครับ3ตัว ถอดน็อตฝาหน้า3ตัวนะครับ ถอดน็อตฝาหน้า3ตัวนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวดันนะครับ เดี๋ยวเราซูมให้ดูครับ เมื่อเวลาเรายกนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เมื่อเวลาเรายกตรงนี้นะครับ มันจะเห็นไหมครับ ช่วงระยะห่างนะครับ มันมีการฟรีตัวมากเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ เฉพาะตัวนี้ตัวจับเสาตีนผีนะครับ มันเกิดจากการห่างจากตัวยกนะครับ มากเกินไปนะครับ สาเหตุนะครับ คือเราขันเปลี่ยนตัวนี้นะครับ หรือว่าเราตั้งตีนผีนะครับ เราตั้งตีนผีต่างนี้นะครับ มันจะกระดกขึ้นนะครับ กระดกขึ้นนะครับ สูงเนี่ยครับมันจะทำให้เราไม่หาไม่โดนเลยใช่ไหมครับ ช่วงนี้จะไม่โดนเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เมื่อยังไม่โดนนะครับ ก็ทำให้ตีนผียกไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราชิดนะครับ ก็จะโดนนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แต่มันโดนน้อยเห็นไหมครับ มันก็จะทำให้เรางงนะครับ ว่าเอ๊ะสาเหตุมาเกิดจากอะไรนะครับ ผม ส่วนยกตีนผีอาจจะยกขึ้นนะครับ สูงปกตินะครับตอนมันช่วงห่างมันได้เยอะนะครับ ของถ้ายกตีนผีด้านล่างนะครับ ถ้าจะแก้ตัวนี้ก็คือนะครับ โดยการขันเปิบนะครับ แล้วก็กดตรงที่จับเสาตีนผีนะครับ กดลงนะครับ กดลงนะครับ ช่วงฟรีตรงนี้ก็จะน้อยนะครับ ช่วงฟรีตรงนี้ก็จะน้อยครับ ก็จะยกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เราต้องเหลือประมาณสัก3มิลถึง4มิลนะครับ จากตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวนะครับ ไม่ให้ตีนผีมันลอยนะครับ เห็นไหมครับ ยกสูงแล้วเห็นไหมครับ ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ครับ เห็นไหมครับ ยกสูงแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนะครับ เป็นตัวดันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวดันนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวสามแฉกนี้เป็นตัวเปิดนะครับ ตัวดันให้ตัวนี้เปิด เดี๋ยวผมเปิดตัวถอดตัวนี้นะครับผมถอดตัวนี้ตัวสปริงข้างบนออก ครับ ลองสปริงข้างบนออกให้ชมนะครับ จะได้ชัดๆนะครับ เราซูมเข้าไปดูได้เลยครับ เห็นไหมครับ สักครู่ เปิด เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวดันด้านนี้นะครับ ตัวดันด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็เลยทำให้ ตัวนี้ตีนผียกขึ้นนะครับเลยมาผสมกับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เรายกขึ้นก็จะอย่างนี้ครับ ถ้าตรงนี้ห่างนะครับ ตรงนี้ห่างนะครับ มันก็จะยกได้น้อยเห็นไหมครับมันจะคลิกนิดเดียวเองเห็นไหมครับ ถ้าตรงนี้ชิดนะครับ ก็จะยกได้เยอะนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เมื่อตีนผียกได้เยอะครับ ตีนผีเราก็จะยกสูงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเอาแบบชิดห่างๆเนี่ยจะยกได้น้อยครับผม แต่ยังไงก็ช่างนะครับ ตัวนี้เราต้องตั้งให้ฟรีนะครับ นิดนึงนะครับ จะให้ชิดเลยนะครับ ชิดอย่างนี้เลยไม่ได้นะครับ ต้องให้เหลือช่องนะครับ ให้เหลือช่องในการ ตีนผีไม่ให้ตีนผีมันลอยนะครับ ให้เหลือชิดนิดนึงนะครับ เหลือช่องนิดนึงในการ แล้วก็ขันเสาตีนผีตัวนี้ให้แน่นนะครับ ผม โอเคครับ เดี๋ยวเราทำวิดีโออีกรอบหนึ่งนะครับ ในการดูนะครับ เห็นไหมครับ แชบโอเค นี่ครับ เดี๋ยวผมจะกลับใส่เข้าไปกลับเช่นเดิมนะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ ในการดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเราเข้าใจการทำงานของเขาแล้วนะครับ เราก็จะตั้งได้นะครับ เห็นไหมครับ ยกได้สูงนะครับ นะครับ ยกได้สูง เห็นไหมครับ ยกตีนผีก็นี่ยกได้สูงเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ถ้ายกตีนผีต่ำก็คือตัวนี้แหละครับ ไม่มีตัวอื่นตัวใดแล้วครับ เป็นคือตัวจับเต็มเสาตีนผีนะครับ ผมบอกให้สังเกตจากตัวนี้ง่าย ๆ ครับ ครับ สังเกตจากด้านหน้าได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรากระดกตัวนี้ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่สูงด้วยนะครับ ตัวนี้ลงก็จะอยู่ต่ำด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สูงขึ้นนะครับ เราต้องตั้งนะครับ กดลงไปนะครับ ให้มีการฟรีตัวนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ให้เหลือตรงนี้ประมาณสัก3 มิลนะครับถึง4 มิลนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับเล็งตีนผีให้ตรงนะครับ ขันให้แน่นนะครับ แล้วเราก็ยกขึ้นปกติแล้วครับ เห็นไหมครับ ถ้าห่างเกินนะครับ มันก็จะต่ำนะครับ เห็นนะครับ ถ้ามันสูงเกินอย่างนี้นะครับ เราเผื่อตั้งไว้แล้วนะครับ ไม่ยกเครือบเห็นไหมครับ ไม่ยกเลย นะครับ ลองดูครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ท่านยังไม่ทราบนะครับ ก็ลองดูนะครับ นะครับ เรียบร้อยครับยกที่มีก็สูงปกตินะครับเดี๋ยวปิดฝานะครับ แล้วก็ลองเหยียบให้ดูนะครับ เท่านี้นะครับก็สำเร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์ให้ทางเรานะครับ จะได้ชมคลิปดีใหม่ๆให้ท่านได้รับชมอีกครับ และเป็นกำลังใจให้กับทางเรานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวงวดหน้านะครับ เราจะมีวิธีการสอนการตั้งจังหวะของเครื่องจักร แล้วก็สอนการ ตั้งจังหวะของจักรโค้งต่างๆนะครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ ยกได้สูงครับ แล้วก็ยกได้สูงเหมือนกันเห็นไหมครับ ขอบคุณครับในการรับชมครับสวัสดีครับ อย่าลืมติดตามให้ทางเรานะครับ จะได้ชมคลิปวิดีโอดีๆใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ